พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ SYM ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ครับว่า จะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่ SYM จะกลับมาแจ้งเกิดในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่บริษัท M-Bike Motor Sale จำกัด ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายตั้งแต่ปี 2549 ก่อนจะเลิกจำหน่ายไปอย่างน่าเสียดายในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ มีแฟนรายการหลายท่านนะครับที่ใช้รุ่น GTS 300 Maxsym 400 ก็มี สอบถามกันเข้ามาครับว่าไม่สามารถหาศูนย์บริการได้อีกแล้ว จะทำอย่างไรดี วันนี้บอกเลยครับว่า มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามา โอกาสที่ SYM จะกลับมาสู่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนั้นเป็นไปได้ครับ เพียงแต่ว่าจะมารูปแบบไหนนะครับ SYM จะมีส่วนในการลงทุนร่วมด้วยหรือไม่ หรือเป็นคนไทย 100% เหมือนที่ผ่านมา ขณะนี้ยังไม่อาจตอบได้ชัดเจน 100% ครับ ย้อนหลังกลับไปในช่วงปลายปีที่แล้วที่งาน EICMA Show 2019 ผมไปยืนชมรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ของ SYM นั่นก็คือ Maxsym TL ปี 2020 ซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ตั้งแต่งานไต้หวัน Motorcycle Show ต่อเนื่องด้วยงาน EICMA Show 2019 ผมยืนชมอยู่นานสองนานครับ เพราะว่ามันคือโมเดลใหม่ที่มีการพัฒนาที่แตกต่างไปจากทุกครั้งที่ผ่านมา เมื่อครั้งที่มีการจำหน่ายในเมืองไทยนั้น SYM ยังมีเพียงแค่รุ่น Maxsym 400i และ Maxsym 600i แต่ว่าครั้งนี้เป็นโมเดลที่ไม่เคยมีมาก่อน Maxsym TL เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 465 cc ในแบบ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ ลูกสูบขึ้นลงพร้อมกันนะครับจุดระเบิดสลับกัน ระบายความร้อนด้วยน้ำให้พลังสูงสุด 40.7 แรงม้าที่ 6,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 42.5 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบต่อนาที ซึ่งทาง SYM นั้นการันตีว่าเครื่องยนต์ของ Maxsym TL นั้นเหนือกว่าทุกรุ่นในคลาส 400 cc ทั้งเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ แรงม้า แรงบิด และก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ นั่นก็คือการพัฒนาสายพานที่อยู่ในเครื่องยนต์ครับ Maxsym TL นั้นจะมีสายพานนะครับในการปรับอัตราทดอยู่ในตัวเรือนเครื่องยนต์ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นโซ่สเตอร์ ขับมาที่ล้อหลังเป็นการส่งกำลังขั้นสุดท้าย ทำงานร่วมกับ swing arm ให้ความคล่องตัว ให้ความมั่นคงในการขับขี่ ซึ่งจะแตกต่างจาก Big Scooter ทั่วๆไปที่ตัวเรือนเครื่องยนต์นั้นเป็นแบบ unit swing ก็หมายความว่าตัวเครื่องยนต์นั้นทำหน้าที่เป็น swing arm ไปในตัว น้ำหนักศูนย์ถ่วงค่อนข้างเยอะทำให้ช่วงล่างแข็งกระด้าง แต่ว่าเจ้า Maxsym TL คันนี้จะคล้ายๆ หรือว่าเหมือนกันกับ Yamaha T-Max 560 จุดเด่นที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็คือเรื่องของโช้คอัพหลังครับที่ออกแบบได้อย่างสวยงาม วางเอียงอยู่ทางด้านซ้ายของ swing arm ในแบบโช้คอัพเดี่ยว multi-link นะครับให้ความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง มีกระปุก sub tank และสามารถปรับระยะได้ นอกจากนี้แล้วโช้คอัพหน้าเป็นแบบ upside down ขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount 4 ลูกสูบต่อข้าง จานเบรก 275 มิลลิเมตรพร้อม ABS ดิสเบรกหลังเดี่ยว จานเบรกและ ABS เหมือนกันครับ ในภาพรวมของ Maxsym TL นั้นผมถือว่ามันมีดีไซน์ที่ก้าวร้าว ดุดัน ชุดไฟหน้าเป็นแบบ LED 4 ดวง พร้อมไฟ DRL อยู่ขอบใต้ไฟหน้า ไฟเลี้ยวรวมถึงไฟท้าย LED เช่นกันครับ ชุดเรือนไมล์เป็นแบบ Full TFT ขนาด 4.5 นิ้ว ให้ความโดดเด่นและสวยงามเป็นอย่างยิ่ง หน้าจอสีสันสวยงามนะครับบอกครบทุกฟังก์ชัน วัดแบตเตอรี่ วัดระยะทาง วัดระยะการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง trip A trip B นาฬิกา วัดอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง วัดรอบทรงกลม redline อยู่ที่ 8,000 รอบต่อนาที ราคาค่าตัวของมันนั้น ถ้าพูดถึงราคาในยุโรปแล้วก็ประมาณ 260,000 บาทถึง 270,000 บาทครับ สมมุติว่ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ในราคาที่เท่ากันกับยุโรปก็คือ 260,000 ถึง 270,000 บาท แล้วก็ ผมก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเกินไป เมื่อเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้มาบนตัวรถต้องถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ แต่ถ้าหากว่าจะมีการนำเข้ามาประกอบในเมืองไทย ย้ำนะครับว่าประกอบในเมืองไทย ผมเชื่อว่าราคาต่ำกว่านี้แน่นอน ซึ่งถ้าหากว่าราคาพิเศษนะครับ เฉพาะเมืองไทยประกอบในไทยทำได้ในราคาที่ระหว่าง 200,000 ถึง 250,000 บาท ย้ำนะครับว่าอย่าให้ไกลเกิน 200,000 ไปมากนัก ประมาณว่า 200,000 ต้นๆนะครับถ้าทำได้แล้วก็ตลาดมีเฮแน่นอนครับ เมื่อครั้งที่บริษัท M-Bike Motor Sales จำกัดนำเข้า SYM มาสู่ตลาดเมืองไทย ณ เวลานั้นนะครับ Big Scooter ยังไม่ได้แจ้งเกิดเลย เป็นค่ายแรกในเมืองไทยก็ว่าได้ที่นำ Big Scooter เข้ามาขาย รุ่นแรกก็คือ Joymax 300i ตามมาด้วย Maxsym 400i 600i และก็มีรุ่น GTS 300i ตามมา น่าเสียดายว่า SYM นั้นเดินเกมเร็วไปนิดหนึ่งนะครับ กระแสของ Big Scooter ยังไม่เกิดขึ้น Honda เปิดตัว Forza 300 ตามมาในภายหลัง จนกระทั่งนะครับ Yamaha เปิดตัว XMAX 300 ตลาดถึงจะบูมขึ้นมา เพราะว่ามีการแข่งขันที่สมบูรณ์แบบ จากการปะทะกันระหว่าง Honda กับ Yamaha ทำให้ตลาด Big Scooter เติบโตมากขึ้นกว่า 6 เท่าตัว แต่ปรากฏว่า SYM นั้นลาโรงไปเรียบร้อย ถ้าวันนี้ SYM ยังคงอยู่นะครับ อะไรจะเกิดขึ้นไม่มีใครทราบได้ ก็หวังว่าการเกิดใหม่ของ SYM ในเมืองไทยนั้น ยิ่งเร็วยิ่งดีครับ ถ้ายิ่งช้าอาจเสียโอกาสในการขาย เพราะว่าการแข่งขันระหว่าง Honda กับ Yamaha นั้นกำลังดุเดือดเลือดพล่านทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้า SYM ร่วมจอยอีกหนึ่งยี่ห้อทำราคาให้สวยๆหน่อยนะครับ โดยเฉพาะเจ้าตัว MAXSYM TL คันนี้ ถ้าวางราคาได้ 200,000 ต้นๆ ไม่เกิน 250,000 บาทแล้วก็ ผมคิดว่าราคาแบบนี้คนไทยรับได้ เปรียบเทียบกับ Suzuki Burgman 400 ราคา 214,000 บาทนะครับ แล้วก็ Yamaha XMAX 300 171,900 บาท Honda Forza 350 รุ่นใหม่ 173,500 บาท จะเห็นว่าราคานั้นบวกเพิ่มอีกไม่กี่หมื่นบาทนะครับ ก็จะได้ MAXSYM TL เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 465 cc 40 แรงม้า สายพานปรับอัตราทดในตัวเครื่อง ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยโซ่สเตอร์ และก็มีดีไซน์ที่เร้าใจ ก็มีโอกาสแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดจากทาง Honda และ Yamaha ได้พอสมควรครับ ต้องอย่าลืมครับว่าขณะนี้ Forza 750 กำลังจะเปิดตัวในต่างประเทศ ถ้ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ราคาประมาณ 400,000 บาทบวกลบ ขณะที่ Yamaha T-Max 560 ราคาก็ไปไกลครับ 499,000 บาท ดังนั้นราคาของเจ้า MAXSYM TL 200,000 กว่าบาทแล้วก็ไม่เกิน 250,000 ผมถือว่าราคานี้น่าจะโดนใจนะครับแฟนๆ Big Scooter ในเมืองไทยได้พอสมควรทีเดียว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ